งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกลระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานการเรียนรู้ตลอดชีวิตระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ทั้งภายในและพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคาม ดังนี้ หนึ่ง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุด ตามโครงการมหาสารคามฮักอ่าน มุ่งสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย เด็ก นักเรียน นักศึกษาสกลและประชาชนในพื้นที่ โดยได้จัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน ยี่สิบเก้า ครอบครัวจำนวน หกสิบหก คน กิจกรรมบ้านหลังเรียน การจัดกิจกรรมหลังเลิกเรียนจำนวน สิบ ครั้ง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งพันแปดสิบสอง คน ประกอบด้วย กิจกรรม ดี ไอ วาย สอนทำพวงกุญแจหัวใจจากไหมพรม เป็นของชำร่วย ผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามสิบแปด คน กิจกรรมหอมกรุ่นร่มผ้าสร้างคุณค่าด้วยสองมือ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ยี่สิบ คน กิจกรรม Evening Ribbon เติมสีสันหลังเลิกเรียน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม สิบแปด คน กิจกรรม Ribbon Magic สร้างสรรค์ของขวัญด้วยริบบิ้นสุดเก๋ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม สี่สิบเจ็ด คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเป็นจับประเด็นให้ได้ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามสิบเอ็ด คน กิจกรรมห้องหนังสือ ดี ไอ วาย ประดิษฐ์กิ๊บติดผมแบ่งปันความรู้ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ยี่สิบ คน กิจกรรมอ่านแล้วใช่ในสไตล์ที่ชอบ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้าสิบหก คน กิจกรรมอ่านสนุกปลุกสมอง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม สี่สิบแปด คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านดูให้ไวทายให้ทัน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้าสิบสาม คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักเรียนหลังเลิกเรียน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในชุมชนมีดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนทั้ง สิบสี่ ตำบล รวม ยี่สิบแปด แห่ง เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ และสร้างโอกาสให้ผู้รับบริการ สามารถเข้าถึงสื่อต่างๆได้อย่างทั่วถึง โดยมีผู้รับบริการ แปดร้อยเจ็ดสิบหก คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม แปดร้อยห้าสิบหก คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดจำนวน สอง ครั้ง ณ บริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยมีผู้รับบริการ เจ็ดสิบเอ็ด คน และผู้ร่วมกิจกรรม หกสิบสอง คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ประกอบด้วย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือสนุก ปลุกสมองสำหรับเด็กป่วยในโรงพยาบาลจำนวน สอง ครั้ง ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้าสิบห้า คน กิจกรรม Book Delivery ส่งเสริมการอ่านลานสวนโรงพยาบาลมหาสารคาม จำนวน สอง ครั้ง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม หกสิบ คน กิจกรรม Book Delivery ส่งเสริมการอ่านลานสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดมหาสารคาม จำนวน สอง ครั้ง ผู้เข้าร่วมกิจกรรม สี่สิบเก้า คน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เพื่อส่งเสริมให้อาสาสมัครร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตในพื้นที่ โดยมีการหมุนเวียนหนังสือ ห้าสิบห้า ครั้ง จัดกิจกรรมร่วมกับครู ห้าสิบห้า ครั้ง และประชาสัมพันธ์ ห้าสิบห้า ครั้ง โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามร้อยยี่สิบ คน
กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักศึกษาสกล เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเพิ่มโอกาสในการพัฒนาตนเอง จำนวน สอง ครั้ง ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ยี่สิบสอง คน
กิจกรรมศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกัน โดยการสร้างพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เรียนรู้ร่วมกัน ผ่านกิจกรรมกลุ่ม หรือการทำงานเป็นทีม โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อนุวัฒน์ ชัยเกียรติธรรม ได้นำนักศึกษามราชภัฏมหาสารคาม ชั้นปีที่ หนึ่ง สอง และ สาม สาขาวิชาเอกบรรณารักษ์และภาษาอังกฤษ จำนวน สามสิบ คน เยี่ยมชม และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องสมุด
กิจกรรมสกลกระจายสื่อส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อชุมชน เพื่อส่งเสริมการเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ในชุมชน และกระตุ้นให้ชุมชนเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยครูสกลระดับตำบล หมุนเวียนหนังสือและสื่อการเรียนรู้ออกไปให้บริการในพื้นที่ตำบลจำนวนสองครั้ง มีผู้รับบริการ แปดสิบสอง คน ภารกิจอื่นที่ได้รับมอบหมาย นอกจากนี้บรรณารักษ์ยังมีภารกิจอื่นๆที่ได้รับมอบหมายดังนี้ วันที่หนึ่งธันวาคม เวลา เก้านาฬิกา เข้าร่วมประชุมคณะทำงาน โครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกายด้วยกีฬา เพื่อเสริมสร้างสุขภาพผู้เรียน ณ ห้องประชุมลีลาวดี สกรระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม วันที่สองธันวาคม เวลา เก้านาฬิกา ร่วมปรับปรุงซ่อมแซมพัดลมและเครื่องใช้สำนักงาน ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองมหาสารคาม วันที่สองธันวาคม เวลา สิบนาฬิกา เตรียมข้อมูลให้กับผู้บริหารสกลระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม ในการสำรวจพื้นที่บริเวณภายนอก เพื่อปรับปรุงและพัฒนา เวลา สิบหกนาฬิกา ให้การต้อนรับคณะคุณครูฝ่ายปกครอง โรงเรียนสารคามพิทยาคม ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยของนักเรียนที่มารับบริการในห้องสมุด วันที่ สี่ ธันวาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เข้าร่วมประชุมผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ห้า ธันวาคม เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ วันที่ ห้า ธันวาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ เวลา สิบนาฬิการ่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบสระน้ำ หน้าหอประชุมจังหวัดมหาสารคาม เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ วันที่ หก ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกา เข้าร่วมประชุมบุคลากรประจำเดือนธันวาคม ณ ห้องประชุมลีลาวดี สกรระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม วันที่ สิบ ถึง สิบสาม ธันวาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เข้าร่วมประชุมสัมมนาเครือข่ายห้องสมุดมนุษย์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบสาม ณ ห้องประชุมสมเจต โพสี มราชภัฏมหาสารคาม วันที่ สิบแปด ธันวาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เข้าร่วมโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกายด้วยกีฬา เพื่อเสริมสร้างสุขภาพผู้เรียน กีฬาต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่มสธ.จังหวัดอุบลราชธานี ในการออกให้บริการการศึกษาสำหรับนักศึกษาและประชาชนทั่วไป วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการปฏิบัติงาน และจัดกระบวนการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เวลา สิบสามนาฬิกา เข้าร่วมออกแบบสื่อและจัดทำป้ายคำขวัญ ขบวนพาเหรดกีฬาต้านยาเสพติด วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เวลา แปดนาฬิกา เข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สกลมหาสารคามเกม ครั้งที่สอง ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม รายงานผลการดำเนินงานในครั้งนี้ค่ะ